ไม่ใช่ว่าโอ้ยมารักษาศาสนาพุทธเนี่ยต้องไปว่าไปว่าศาสนาอื่นลัทธิอื่นเขามันไม่ใช่ ไปยุ่งอะไรถ้ารักษาศาสนารักษาสติปัญญาเราที่ถ้าเขาถึงในหัวจิตหัวใจเขาถึงศีลสมาธิปัญญาใครจะมาทำลายเราได้เราจะเสื่อมได้ยังไงเนื้อเมื่อใจเราไม่เสื่อมศาสนามันอยู่ที่ใจเราเนี่ยหลวงตาย้ำอยู่ตลอดศาสนาไม่ใช่วัตถุไม่ใช่ประเพณีไม่ใช่วัฒนธรรมศาสนาเนี่ยเป็นความจริงหรือเรียกว่าสัจจะเหมือนวันนี้ก็มีคนหลายคนลูกศิษย์ลูกหาพยายามกังวลกับหลวงตาทำไมหลวงตาเนี่ยมีแต่คนมาขอมีเงินเท่าไหร่ก็แจกไปเขาหมดให้เขาหมดอ้าวก็พระพุทธเจ้าสอนให้ทานไม่ใช่เหรอหลวงตาก็ทำให้ดูอยู่ไม่ใช่อ่ะหรืออยากให้หลวงตานี่เก็บเงินไว้เยอะๆเหรอเก็บไว้ทำไมเงินก็สอนคนอื่นให้ทานในสละอยู่แล้วจะไม่เดือดร้อนเลยอ้าวเดือดร้อนมันจะเกี่ยวอะไรอ่ะก็บอกให้ทานไม่ใช่อ่ะก็สอนคนอื่นหยกๆอยู่เนี่ยให้ทานแม้กระทั่งชีวิตไม่ใช่หลวงตาไม่ได้สอนนะหลวงตาทำให้ดูแล้วเนี่ยอยู่มานี่หลายปีแล้วเนี่ยหลวงตาก็ทำให้ดูอยู่ บางคนถึงบอกว่าเขาเอาเงินมาถวายหลวงตาสิบล้านเดี๋ยวก็สึกว่างั้นมันว่าสิบล้านมันหมดตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ กูแจกหมดแต่วันสองวันแรกแล้วล่ะแต่ว่าจะสิบล้านเลยร้อยล้านกูก็ไม่เหลือมีมากกูก็แจกมากหลวงตาไม่อยากให้พระวัดนี้มีเงินมีทองสะสมเงินทองสะสมไว้ทำไมอ่ะสละออก จะไปกลัวอะไรอ่ะไม่มีกินก็ไม่กินเขาไปบิณฑบาตมากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินจะไปยากอะไรไม่ยากหรอกมันกลัวนี่แหละทำให้โง่อยู่เนี่ยเหมือนกลัวผีอ่ะวันนี้มีคนมาถามเรื่องพญานาคเรื่องการทุบส้วมเขาได้ยินว่าหลวงตาเทศเรื่องพญานาคหลวงตาก็เลยบอกเราไม่ได้ไปว่าเขาวันนั้นพอดีเราอยู่ในงานพอดีเขากำลังบวงสรวงเราก็เลยไปถามว่าเราอยู่ในศาลาพอดีบวงสรวงทำอะไรก็บอกจะทุบส้วมอ้าวทุบส้วมทำไมเขาบอกพญานาคหลวงปู่อะไรศรีสุโธอะไรเนี่ยปู่ศรีสุโธมามาแล้วส้วมนี่ขวางทางท่านว่างั้นแล้วบางทีพระไปนั่งถ่ายอุจจาระอยู่ถ่ายขี้อยู่นั่นแหละก็ไปโดนเวลาท่านมาก็ไปโดนหัวท่านอะไรประมาณนี้ท่านมาฟ้องพระองค์นั้นเจ้าวาดก็เลยจะทุบส้วมเอาทุบส้วมแล้วจะทำพิธีไปบวงสรวงทำไมแค่ทุบส้วมลงทุนเป็นกับแสนอะซื้อผลไม้มา แล้วหลวงตาก็เลยถามหาสาเหตุว่าหลวงปู่ศรีสุโธเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่คำชะโนดมาจากคำชะโนดหลวงตาก็เลยว่าท่านนั่งรถทัวร์หรือนั่งเครื่องบินมาเขาบอกว่าโอ้ยท่านมีฤทธิ์ดำดินมาเหาะมาก็ได้ท่านมีฤทธิ์เอานะเมื่อมึงมีฤทธิ์แล้วมึงไม่รู้จักส้วมเหรอเราก็ว่าอย่างเงี้ยมาตั้งไกลอ่ะอยู่อุดรเนี่ยในเมืองอุบลกูว่าตามระยะทางกูว่าส้วมเป็น <laughs> แล้วทำไมต้องมาส้วมด้วยมาตั้งส้วมด้วยเพราะตัวเองมีฤทธิ์จะมาส้วมทำไมมาตั้งส้วมทำไมหายตัวก็ได้แล้วจะไปขวางอะไรมาขวางอะไรได้จริงไหมมันเอาใช้สมการตัวไหนเราว่าอย่างเงี้ยเอาในเมื่อมีฤทธิ์หายตัวได้แปลงกายได้ทำได้ทุกอย่างส้วมแค่นี้จะขวางได้ยังไงมันไม่เข้าหลักเข้าเกณฑ์อะไรเลยเราก็ว่าอย่างนี้เหมือนว่าเนี่ยเห็นไหมเด็กมันไม่รู้อ่ะเขามันไลฟ์สดอะไรนะขายอะไรพระแล้วมันจับพระขึ้นมาบอกพระหัวงูผู้เป็นแม่ก็เลยจะไม่ใช่พระหัวงูพระนาคปก <laughs> เห็นไหมเด็กมันไม่รู้อ่ะที่จริงอ่ะพญานาคเนี่ยไม่ได้มีเจ็ดหัวเก้าหัวห้าหัวหรอกเราว่าเขาก็มีหัวเดียวนี่แหละจริงไหมถ้ามึงมีสองหัวมันก็เป็นนาคพิการแล้วกูว่าจริงไหมอ่ะยิ่งมีห้าหัวแล้วมึงจะไปยังไงอ่ะแค่หัวเดียวเนี่ยมันก็เถียงกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ระหว่างผิดกับถูกดีกับชั่วอยู่นี่จริงไหมเราว่าอย่างนี้เราไม่ได้ไปดูถูกใครเราไม่ได้ว่าใครเขานั่นแหละความโง่นั่นแหละไปดูถูกว่าพญานาคมีฤทธิ์แล้วจะมาส้วมแค่นี้ก็ขวางได้แล้วจะไปทำอะไรได้เราพูดถึงหลักการเราพูดถึงทฤษฎีเราพูดถึงหลักของเหตุของผลไม่ใช่ไปเชื่อบลำบลางมงายชาวพุทธเนี่ยเราต้องเชื่อเรื่องกรรมกรรมคือการกระทำใครจะไปเปลี่ยนแปลงกรรมใครได้นอกจากเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้พัฒนากรรมตัวเองได้พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ไม่ใช่อย่าไปขอหวยขอบางคนไปขอรูปกับพระขอลูกกับพระพุทธรูปอ่ะมึงคิดดูสิชาวพุทธเรา
ผมก็เคยครับหลวงตา
นั่น
<chuckles>
พระพุทธรูปจะไปทำอะไรได้
<chuckles>
พระพุทธรูปใครเป็นคนหล่อเอาเทวดาสร้างพระพุทธรูปไงกูก็เห็นแต่คนนี่แหละหล่อ
เออ
ฮะ
แต่ก่อนก็ไม่รู้ครับหลวงตา
ฮะก็เพราะความไม่รู้ไงความไม่รู้กับไปเชื่อในความที่ไม่รู้ถ้าไม่รู้แล้วไปเชื่อได้ยังไงมันก็ขาดหลักการและขาดเหตุขาดผลแล้วมันเชื่ออะไรไม่ได้อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติแล้วมันบวงสรวงพญานาคมันเอาอะไรมาบวงสรวงรู้ไหมเอาสับปะรดเอากล้วยหอมเอาแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยมันจะกินเป็นเหรอทำไมมันไม่เอากบเอาปลากูว่า <laughs> พญานาคไม่กินผลไม้หรอกกูว่าไงคนก็คิดไปมั่วซั่วไปหมดมันไม่ใช่พุทธมันกลายเป็นพราหมณ์